สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ของหลวงตามาโดยตลอด ที่วัดหัวกระบือนี้โยมถ้าหากว่าโยมไม่สบายใจนะเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรโยมมากราบ มานมัสการหลวงพ่อโตในอุโบสถหลวงพ่อโตหมอยาหรือหลวงพ่อโตธรรมกงในอุโบสถ หลังนี้ที่โยมเห็นเล็กๆแคบๆอยู่นี้ เล็กๆแคบๆมากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถขอให้หลวงพ่อโตช่วยขจัดปัดเป่า ทุกโศกโรคภัย ที่ มีอยู่ในสังขารร่างกายหรือว่าจะมากล้ำกลายทำร้ายเรา ขอให้สูญสลายหายไปโดยฉับพลัน โยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะฮะพาหนูหนูน้องๆเยาวชนคนของชาติ เข้าหาวัดเข้าพระศาสนามากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรา ณที่บริเวณด้านข้างอุโบสถ ขณะนี้วัดหัวกระบือได้เปิด สถานที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถ นะที่มณฑลพิธีบริเวณด้านหน้าอุโบสถ ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณ นะท้าวเวสสุวรรณบริเวณด้านหน้าอุโบสถญาติโยมท่านสาธุชนก็ มากราบมาไหว้สักการะอธิษฐานขอพรกันเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาด แม้แต่กลางคืนนะฮะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ยังมีโยมมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรกัน ถ้าเมื่อเป็นวันอาทิตย์โยมก็จะมากันเป็นจำนวนมาก แล้วก็โยมมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรแล้วก็ได้ผลสมความมุ่งมาปรารถนา
คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็ขอเชิญชวนมาที่ซอยเทียนทะเล 19 มากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะหากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ
ดูช่อง 5 กดเลข 5 กันนะครับ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป